นักภาวนาทั้งหลาย บ่ต้องไปคิดหาวิธี วิธีที่จะเฮ็ดให้ถึงความสงบ หรือสถานที่ที่สิไป แล้วเข้าใจว่าตัวเองไปอยู่หม่องหั้น ไปอยู่หม่องนี้ ถ้ำนั่นถ้ำนี่ ป่านั่นป่านี่ หรือสำนักนั่นนี่ สิได้ความสงบ อันนั้นแหละเรียกว่ายังมีความคิดปรุงแต่งออกไป ไปหาความสงบอยู่ ความสงบจริงๆ มันบ่ได้ไปหาอยู่หม่องอื่น มันอยู่แค่ลมหายใจ อยู่แค่นี้ นั่นแหละ ถ้าเฮายังไปคิดหาวิธีอื่นอีก มีวิธีอันนั้นอันนี้ไหม สงบระงับจากนั้นอย่างนี้ไหม บ่มี เอาวิธีเดียวนี่แหละ แค่เป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่ ให้มันตั้งมั่นเถอะนะ อยู่กับลมเข้า อยู่กับลมออกอันนี้ เดี๋ยวมันจะค่อย ในความตั้งใจในการกระทำของเฮาเอง ก็เกิดกลายเป็นความเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งก็เอิ้นว่าจิตรวมนั่นแหละ จิตรวมก็คือมันบ่คิดนั่นแหละ บ่ต้องไปแปลอิหยังสารพัดให้มันไปสว่างจั่งซั้นสว่างจั่งซี้ดอก จิตรวมคือบ่คิด ความคิดบ่แล่นหาหม่องอื่น ความคิดบ่ไปคิดถึงคน ถึงเรื่องราวต่างๆ นะ เอิ้นว่าจิตรวมล่ะ เมื่อมันรวมแล้วมันก็เกิดกลายเป็นอาการปีติเกิด วิตกวิจารปีติ สุขเอกัคคตาเนี่ย มันก็อยู่แค่นี้ รวมโดยขั้นต้น ก็ได้จากขั้นต้นนี่แหละนะ ขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสี่ก็ดี ถ้าผู้ใดบ่ผ่านขั้นต้น มันจะไปสองไปสามไปจั่งใด นั่นล่ะ จั่งว่าบ่ต้องไปแล่นหาสถานที่ ว่าหม่องหั้นสิเกิดความสงบดี ภาวนาดี แบบนั้นแบบนี้นะ อยู่ไสมันก็ดีเบิด เพราะว่าไปอยู่หม่องใดมันก็บ่หนีพ้นลมหายใจดอก ว่าบ่ต้องไปถามหาสถานที่ บ่ต้องไปถามหามีวิธีเฮ็ดให้สงบบ่ ก็มันมีอยู่นั่นแหละ เพียงแต่เจ้าของบ่ทำให้มันเกิดขึ้นเอง นั่นแหละ จึงว่าตราบใดยังไปคิดว่าอยู่พุ้นดี อยู่พี้ดีอยู่นั่นน่ะ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เห็นเด้ ความสงบ จิตตั้งมั่น หรือทรงฌาน หรือจิตที่เป็นฌานได้ นั่นแหละ ฌานมันก็แปลว่าเพ่งอยู่ในความรู้สึกเดียว จิตเดียว นั่นแหละ จั่งว่ามันสิแล่นหาหม่องใดก็ซ่าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ลมหายใจเฮา เฮ็ดไปเถอะ เมื่อเวลามันเกิดกำลังแล้ว เมื่อมันถึงความสงบจริงๆ แล้ว ก็ยังไปสงสัยในความสงบอีก เมื่อมันสงบเลย เรียกว่าเข้าสู่ความว่างแล้ว ก็ยังไปสงสัยความว่างอีก นั่นแหละ เฮ็ดไปก่อน เมื่อเฮามีหน้าที่คือสติ นึกถึงว่าเฮาบ่คิดออกจากกายเฮาเอง พอแล้ว อยู่แค่ลมนี้ ถ้ามันว่างก็อยู่แค่ว่างนี่ อย่าไปแทรกแซงความว่าง คืออย่าไปคิด นี่บ่ความว่าง บ่ว่างแล้ว ความว่างเป็นคือบ่ว่างแล้ว หยังก็ซ่าง แต่เฮาคิดออก บ่ว่างละ เนี่ย เลยว่างไปหั่นอีก มันยังมีนะ นั่นแหละ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว แค่ทำความรู้สึก สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นเฮาก็หาฐานที่ตั้งให้มันนั่นแหละ เพิ่นเลยว่าสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม บัดนี้เฮาเน้นแบบ เรียกว่าโฟกัสเข้าไปอีก เรียกว่าตั้งมั่นในกลางหน้าผากเฮานี่แหละ โฟกัสเข้าไปอีก ทำความรู้สึกอยู่กลางหน้าผากโลด นิ่มๆ นวลๆ โลด เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ นั่นแหละความสงบก็ดี นั่นแหละฌานก็ดี นั่นแหละสมาธิก็ดี จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นในความสงบก็อย่าหนีออกจากฐานของมัน เฮ็ดอยู่แค่นี้ เมื่อเฮาบ่คิดนึกอิหยัง มันก็เกิดความว่าง ว่างมันยังบ่แม่นเด้ ว่างบ่เห็นหยังเลย บ่มีหยังเลย ก็ยังบ่ทันได้แม่นอีก ต้องว่างจากสิ่งที่มีต่างหาก เลยว่างจากสิ่งที่บ่มีก่อน แล้วจั่งเข้าสู่ความว่างจากสิ่งที่มี แล้วเฮามีหน้าที่แค่รู้อยู่กับมันแค่นั้นเอง ว่างแบบฌาน ว่างจิตตั้งเป็นอารมณ์เดียว ว่างโดยการเข้าฌานสี่ อันนั้นอย่าเพิ่งว่าเถาะ แล้วมันสิเป็นเอาเองดอกแนวนั้น บัดนี้ถอยออกมาแล้ว มันถอยหรือบ่ถอยก็ช่างเถอะ บ่จักเว้าโดยสำนวนโวหาร เวลาเฮาอยู่โดยปกติเฮานี่ ย่างไปย่างมาหรือเฮ็ดหยังก็ช่าง จุดอุณาโลมขึ้นเป็นปกตินั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกตัวนั้นแหละ เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานแล้ว แต่เฮาเกิดเรื่องหยังกระทบกระทั่งกันในตัวเองเกิดขึ้นก็ช่าง แต่ว่าบ่คิดบ่นึกนะ ว่างจากสิ่งที่มี อารมณ์เกิดบ่ได้ ก็เป็นว่าภพดับ เฮ็ดอยู่แค่นี้ อย่าไปหาหม่องอื่น บ่ต้องไปทะเยอทะยาน อยากไปพุ้นอยากไปพี้ดอก ไอ้อยากไปนั่นแหละตัวตัณหา ไอ้ตัวอยากนั่นแหละ ตัวกิเลสก็ว่า ตัวตัณหาก็ว่า นั่นแหละ อยู่ในลมหายใจโลด เฮาอยู่เฮ็ดอยู่แค่นี้ บ่ต้องมีหยังมากนะ เอาละ พอ